Close Beta รอบที่ 3 แล้วจ้า
เย้
และขอบอกไว้ก่อนเลยนะ รอห้องนานมาก สาเหตุที่มันนานไม่ใช่อะไรฮะ ตี 2นี่แหละ มานั่งอัดคลิปตอนดึกก็งี้แหละเนาะ ไม่มีคนเล่นด้วย สุดท้ายผมก็ได้ตื่นไปเล่นตอนเที่ยง และก็แน่นอนที่ว่า Close Beta ใหม่ เครื่องบินก็ต้องมาใหม่เช่นกัน เอาละเรามาพูดถึงเครื่องบินกันดีกว่าเนาะ P38K ใช้กระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตรกับ 20 มิลลิเมตร และมันคือเครื่องบินอเมริกา เครื่องบินโซเวียตยักษ์ 3T ติดปืนขนาด 20 และ 37 มิลลิเมตร FW190C
เอ้าเลขภาษาอังกฤษเฉย
ติดปืนขนาด 7.92 และ 20 มิลลิเมตร เครื่องบินเยอรมันที่ใช้กระสุน AK เป็นอาวุธอะนะ เครื่องบินอเมริกา B17 G60 VE ติดปืนขนาด 12.7 มิลลิเมตร 13 ลำกล้อง มาพร้อมกับระเบิด 119.45 กิโลกรัมจำนวน 16 ลูก และด้วยความเชื่อใจในเยอรมัน ผมจึงเล่นมันก่อนเลย พอผมเข้าเกมมาปุ๊บ ผมโดนบั๊กปั๊บเลย ผมก็สังเกตเห็นว่ามีปุ่มรูปกล้องอยู่ ใช่ฮะ ตอนนี้คุณสามารถมองในมุมมองของพลขับได้แล้ว และนี่คือมุมมองตอนที่เราใช้งานจริง ก็มันแอบส่ายไปนิดนึง แต่ก็รักความสมจริงล้วนๆ
ก็ถ้าหากใครไม่อยากเวียนหัวเหมือนเดิมมาดีละ
เรื่องปืนผมก็ว่าโอเคนะ แค่ทว่าประสบการณ์น้อยไปนิดนึงเพราะไม่ได้ใช้มากขนาดนั้น
ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้โซเวียตอะนะ
ทั้งเยอรมันและโซเวียตมีความเหมือนกันคือมันเป็นเครื่องบินที่เร็วมาก แต่ปืนของโซเวียตจะใหญ่กว่าทำให้ถ้าหากมันยิงตัวเครื่องบินมันจะตายง่ายมาก แต่แลกกับเวลา reload กระสุนที่นานจะกับเต่าคลาน และดูเหมือนว่าผมเจอทหารญี่ปุ่นแฮะ
ถ้าไปทำไมวะน่ะ
เล่นครั้งแรกยังไงก็คือเล่นครั้งแรกความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ และก็แน่นอนผมยังคงเชื่อใจในเครื่องบินเยอรมันอยู่ และที่เห็นได้ชัดคือเครื่องบินลำนี้มีความคล่องตัวที่สูงมาก โดยที่คุณนั้นสามารถตีลังกาได้อย่างง่ายดายแถมยังตั้งปืนกลับมาที่เดิมได้ด้วยส่วนเรื่องความแรงปืนไม่ต้องพูดถึงฮะปืน AK ไปยิงเครื่องบินนะคิดดูทำให้ตัวมันนะไม่เหมาะกับการต่อสู้ระยะไกล และกฎสำคัญฮะอย่าเงยสูงเกินไป ไม่งั้นคุณจะมงหัวเหมือนสภาพนี้นี่แหละ พอเยอรมันเสร็จปุ๊บต่อด้วยโซเวียตต่อเลย โดยปืนขนาดใหญ่ของโซเวียตทำให้คุณสามารถจัดการ dive bomber ได้อย่างง่ายดายแต่แลกกับความคล่องตัวที่น้อยกว่าเยอรมันนิดนึง แต่ก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น หลักๆ คือเครื่องบินลำนี้มีปัญหาเรื่องแรงจีนิดหน่อย และถึงมันจะใช้ปืนขนาดใหญ่ไปแล้ว 20 มม ก็ยังสามารถจัดการศัตรูได้
ต่างจากกิโลปะแก้วเอเคไปยิงอะแม่
แม่ล้อปืนเยอรมันซะมันเลยแหมแต่เรายังไม่ได้พูดถึงเครื่องบินอเมริกาเลยเนาะขอพูดถึงตานี้ให้จบก่อนละกัน ผมได้บินไปที่ฐานฝั่งตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าฐานโดนโจมตี และก็ตามนั่นฐานหายไปต่อหน้าเลยนั่นถือเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่ามีคนจ้องที่เล่นฐานเราจริงๆ ผมจึงบินไปที่ฐานและไล่เก็บศัตรูเรียงตัว แบบที่ผมยังไม่ดูด้วยซ้ำว่าทำไปได้ยังไงอะนะและคุณอยากดูเครื่องบินถูกทำลายไปที่ฮาที่สุดในเกมไหมล่ะก็ตามนั่นแหละหน้ายมพื้นกันเลยทีเดียว เอาล่ะเราพูดถึงเครื่องบินอเมริกากันดีกว่าเนาะ
มันต้องโหดมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ
ถ้าเทียบกับเครื่องบินขับไล่ที่มีในคลาสทั้งหมด มันคือช้าที่สุดในเกม ในตอน Close Beta ตอนนี้อะนะ มันก็ถือว่าเข้าใจได้ฮะ มีเครื่องยนต์ตั้งสองอันแน่ และนั่นแหละคือข้อเสียอย่างของมัน มันใหญ่เกินไป ในขณะที่อเมริกาบินช้าอยู่ โซเวียตนี่คือไม่ไปไกลแล้วหรอ ส่วนเยอรมันไม่ต้องพูดถึง top tier สงครามโลก แต่ก็ใช่ว่ามันจะเอาไปยิงอะไรไม่ได้ คือมันก็ยิงได้แหละ แต่เล่นผาดโผนหนักมากไม่ได้ เมื่อกี้คุณก็น่าจะเห็นแล้วว่าเกือบจุ่มน้ำแน่ และเพราะความคล่องตัวที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินทำให้มันนั้นเล่นยากเป็นอย่างมาก ในตอนที่คุณหมุนคุณจะรู้สึกได้ว่าเครื่องบินนั้นหนักมาก
ก็แง่เราติดเครื่องยนต์มาสองงานกันเนาะ
และเพราะความหนักของมันเครื่องบินลำนี้จึงเป็นเครื่องบินที่ผมเกลียดที่สุดในเกม และใช่ฮะ รีวิวจบแค่นี้ แล้วมาพูดถึงเครื่องบินอเมริกาอีกลำกันดีกว่า B-17 G 60 VE ชื่อยาชิบหายเลยเว้ย มันคือเครื่องบินทิ้งระเบิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดถึงความเร็วมาก และที่สำคัญที่สุด เครื่องบินลำนี้เพิ่มมุมมองใหม่เข้ามา Gunner View หรือมุมมองพลประจำปืน คุณสามารถควบคุมปืนกลหลังเครื่องบินได้ ในกรณีที่เครื่องบินเสยลงหรือเงยขึ้น เมื่อคุณอยู่ใน Gunner View ตัวเครื่องบินจะกลับมาตั้งฉากแบบอัตโนมัติ Bomber View หรือมุมมองการทิ้งระเบิด มันมีข้อเสียหนึ่งคือถ้าหากคุณเสยลงเมื่อไหร่มันจะเงยขึ้นทันทีทำให้ตอนเราทิ้งระเบิดมันจะเวียนหัว และนี่แหละข้อปรับปรุง ผมอยากให้ Bomber View สามารถหมุนกล้องได้ เอาแค่หมุนกล้องพอนะไม่จำเป็นต้องหมุนจุดทิ้งระเบิดด้วย
ก็ไก่คนเวียนหัวนะ
ส่วนเรื่องระเบิด 16 ลูกของเครื่องบินลำนี้ แน่นอนฮะ ให้มา 16 ลูกถล่มฐานเป็นจุนเลย ส่วนปืนรองก็อย่างนั้นแหละไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แถมมันใช้ยากด้วย สาเหตุที่มันใช้ยากก็ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ มันดีด้วยแหละ ดีจนนึกว่า AK47 อะคิดดู โดยรวมลำนี้ถือว่าดี ดีมากด้วย เอาละคลิปจบลงแล้วฮะ แต่ผมจะไม่ได้จะพูดต่ออยู่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากฟังก็ฟังเลยฮะ อย่างแรกฮะ ช่องนี้ไม่ใช่ช่อง War Thunder Mobile นะบอกไว้ก่อน และเผื่อคุณจะไม่รู้ War Thunder Mobile นั้นเป็นเพียงแค่คอนเทนต์เสริมเท่านั้น และอีกอย่างฮะ ผมไม่ได้ชอบเล่นเกมนี้ด้วย ที่ผมชอบจริงๆคือ Arknights มากกว่า รวมถึง Guardian Tale ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วการโหวตตัวนี้เป็นการโหวตที่ไร้สาระมาก ช่องนี้เป็นช่อง entertain และผมก็ไม่สนใจด้วยว่าผมจะเอาเกมไหนมาลงเผลอๆคลิปต่อไปอาจจะเป็น RoV ก็ได้ใครจะไปรู้ อย่างที่สองฮะ คุณรู้จัก Tawari ใช่ไหมถ้าคุณยังไม่รู้จักเลิกติดตามผมไปซะ เพราะว่าทั้งชื่อของนางและก็ภาพของนางอยู่ในปกช่องผมทั้งสิ้น รวมถึงนางยังโผล่ในคลิปวิดีโอด้วย นั่นก็ไม่ต้องสรุปแล้วว่าผมขายอะไร ใช่ฮะ ผมขาย Tawari
และเจ้าของช่องคือรู้นะว่าขาฉันอะแต่ภาพเมื่อกี้นี่คืออะไรฮะ
และก็อย่างที่ 3 ปกติแล้วผมจะไม่เลิกขายทั้งสิ้น ไม่ใช่อะไรหรอกฮะผมรู้ดีที่ว่าพฤติกรรมการเล่นเกมปกติมันแย่อยู่แล้ว ถ้าเกิดผมให้พวกคุณมาเล่นด้วย คุณก็โดนผมด่าแน่ๆ ผมจึงบอกไปเลยว่าอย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 ่าและสุดท้ายฮะที่สำคัญที่สุด ช่องนี้อวย Tawari จ้า
ฮ่า
ส่วนเรื่องโหมดเครื่องบินตอนนี้โอเคแล้วฮะจะเหลือแค่ไม่กี่อย่างที่ต้องแก้จริงๆใช่ในปุ่มตั้งค่าเนี่ยช่วยทำให้มันสามารถย้ายไปตรงอื่นได้ไหมแล้วก็ตรง score kill อ่ะช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเราจัดการอะไรไป บางครั้งก็ไม่ได้สังเกตหรอกครับว่ามันคืออะไรบ้าง เพราะว่าสิ่งที่สังเกตจริงๆคือมีศัตรูอยู่ตรงนั้น น่าจะประมาณนั่นแหละเนาะแล้วก็ไกจีนฮะผมมีเรื่องจะถามอย่างหนึ่งถ้าชอบผมเป็นแบบนี้ผมสามารถสมัคร partner ได้ไหมนั่นแหละฮะที่ผมจะถาม
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย